สวัสดีค่ะนินนท์ค่ะ
ข้าวโพดค่ะ
การครับมาจากคณะนิติครับ
แพทริกนะครับผม
ชื่อปังย่าค่ะ
ชื่ออาร์มนะครับ
ไอนะคะมาจากคณะนิติศาสตร์ค่ะ
ตุงอิงจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
ภูมิครับ
โชกุนมาจากคณะนิติศาสตร์ครับผม
อินครับผมจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ชั้นปีที่สามครับ
คิวครับมาจากคณะนิติศาสตร์
โอนะคะมาจากคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ค่ะ
เจมส์นะครับมาจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ครับ
จากคณะสาธารณสุขศาสตร์ปีสองครับ
วัดมาจากคณะนิติศาสตร์ครับผม
แกนค่ะ
ไปครับ
ชื่อสนุกค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะ
คิดว่าไม่ได้ครับ เพราะว่าโรค เอชไอวี น่าจะติดผ่านทางเลือดมากกว่าผ่านทางน้ำลาย
ไม่ได้ครับ คิดว่ามันน่าจะติดผ่านสารคัดหลั่งมากกว่าครับ
ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้ครับ เพราะว่าเชื้อ เอชไอวี ในน้ำลายค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเชื้อ เอชไอวี จะติดผ่านทางกระแสเลือดนะครับผม
คิดว่าได้ครับ เพราะว่าอาจจะเกิดจากการที่เรากินร่วมกันก็อาจจะมีน้ำลายมีอะไรปนเปื้อนด้วยกันก็เลยอาจจะติดกันได้ประมาณนี้หรือเปล่าครับ
หนูคิดว่าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าโรค เอชไอวี อะค่ะ จะต้องติดต่อผ่านทางเลือด แต่ว่าไม่ได้ติดต่อผ่านทางน้ำลายค่ะ ถ้าทางน้ำลายอาจจะต้องเป็นโรคติดต่ออื่นค่ะ
สำหรับ เอฟ โฟร์ เอฟ โฟร์ รู้สึกว่ามันไม่สามารถติดต่อกันได้ค่ะ เพราะว่าเชื้อ เอชไอวี มันติดต่อผ่านเลือดนะคะแล้วก็แผลนะคะที่แบบแผลโบวาแผลจากการล้มรถนะคะซึ่ง ถ้ามันกินร่วมกับคนอื่นก็คือแบบเราสามารถล้างจานอะไรได้ค่ะมันซึ่งซึ่งมันสามารถแบบสามารถติดต่อได้ค่ะสำหรับ เอฟ โฟร์ นะคะ
ถ้าตามความเข้าใจของผมนะครับเอ่อผมคิดว่าทางแบบภาชนะแบบอาจจะติดผ่านน้ำลายได้มีโอกาสอาจจะแบบน้อยถึงน้อยมากๆ ส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะติดทางแบบการมีเพศสัมพันธ์ทางเลือดอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ค่ะก็ถ้าสำหรับหนูนะคะ หนูรู้สึกว่าก็อาจจะมีเรื่องของแผลในปากเนาะก็มีโอกาสติดเหมือนกันแต่ว่าก็น้อยมากๆเหมือนที่อาร์มบอกนั่นแหละค่ะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยก็ป้องกันไว้จะดีกว่าค่ะ
ไม่ค่ะคือ เอชไอวี อ่ะน่าจะติดต่อทางเลือดค่ะ อาจจะแบบไม่ได้ติดต่อทางน้ำลายถามว่ามีโอกาสไหมอาจจะมีแต่ว่าน้อยแบบน้อยมากๆเลยค่ะส่วนมากจะติดต่อทางเลือดมากกว่าค่ะ
ที่มองว่าก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางค่ะเพราะว่าการติด เอชไอวี อาจจะสามารถติดได้จากสารหลั่งต่างๆในร่างกายค่ะซึ่งจะอาจจะรวมไปถึงน้ำลายด้วยค่ะ
ก็สำหรับหนูนะหนูคิดว่ามันติดได้ เพราะว่าการสัมผัสกันอะแบบผ่านร่างกายอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบพวกผ้าเช็ดตัวหรือว่าแบบทางน้ำลายอะไรต่างๆ เราก็ควรป้องกันไว้ดีกว่าเนาะ
หนูก็คิดว่าได้เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารเงี้ยแบบแก้วเดียวกันแล้วโดนน้ำลายอะไรอย่างนี้ มันเป็นสารคัดหลั่งอย่างหนึ่งด้วยแล้วทุกคนก็ควรป้องกันด้วยนะคะ
ก็สำหรับผมนะครับผมก็ เอชไอวี เนี่ยสำหรับผมเนี่ยจะสามารถติดได้ทางเพศอย่างเดียวเลยครับผมทางอาหารทางปากอะไรนี้ไม่น่าติดครับผม
สำหรับหนูหนูว่าไม่ได้ค่ะสำหรับหนูหนูว่า เอชไอวี เนี่ยสามารถติดได้ทางเลือดหรือเพศสัมพันธ์ค่ะ
แต่สำหรับผมนะผมคิดว่า เอชไอวี เนี่ยสามารถที่จะติดผ่านภาชนะได้ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้
ภาชนะหรือว่าแบบพวกช้อนส้อมอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันเนี่ยแบบกับคนที่มีเชื้ออย่างเงี้ยเราก็เหมือนเอาแบบว่าสารคัดหลั่งที่เขาใช้ด้วยกันเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ครับ
เออบิวคิดว่ามันน่าจะติดกันได้นะครับ เพราะว่าอาจจะจากสารคัดหลั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าตามความเข้าใจของผมคิดว่าติดได้ครับผมโดยผ่านตัวน้ำลาย อันนี้ก็ไม่ค่อยมีความรู้มากแต่คิดว่าน้ำลายก็ทำให้ติดได้ครับผม
คิดว่ามีโอกาสครับ แต่ว่าก็เป็นปริมาณที่น้อยครับ เพราะปกติสารคัดหลั่งเนี่ยมันต้องใช้ปริมาณมากเพื่อที่ทำให้ติดเชื้อได้ครับ
ถ้าเป็นภาชนะอาหารใช่ไหมครับ อย่างเช่นแก้วอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าส่วนตัวผมคิดว่าไม่สามารถติดต่อกันได้ครับ เพราะว่าโรค เอชไอวี นี่มันคือการติดต่อจากเลือดครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดมีสิทธิ์ไหมก็อาจจะมีสิทธิ์ครับ สมมติว่าคนที่เป็นโรค เอชไอวี นะครับอ่าเป็นแผลที่ปากแล้วสมมติมาดูดหลอดนี้ คนที่อีกคนนึงอ่ะเป็นแผลที่ปากอีกแล้วมาดูดหลอดนี้ซ้ำอ่ะก็อาจจะมีสิทธิ์ที่สามารถจะติดเลือดตรงนี้ไปได้ครับแล้วก็สามารถเป็น เอชไอวี ได้ครับ
ในส่วนตัวนะคะคิดว่า เอชไอวี เนี่ยสามารถติดกันผ่านภาชนะได้ค่ะ เพราะว่าแบบว่าเราสามแบบคนที่มีเชื้อเนี่ยสามารถแบบว่าเออเอาเชื้อเนี่ยไปไว้ในหลอดหรือว่าช้อนทำให้คนถัดไปเนี่ยสามารถติดเชื้อได้ค่ะ
สวัสดีครับ บรรหารอินแก้ว เจ้าหน้าที่ให้การปรึกษาและดูแลสนับสนุนจากมูลนิธิ Mplus ครับ ชื่อเล่นชื่อแชมป์เนาะเรียกแชมป์ก็ได้ เพราะอะไรถึงถามว่าติดได้ ในเมื่อ เอชไอวี ไม่ได้มีช่องทางการติดในช่องทางนั้นเลย ต้องดูว่า เอชไอวี มันติดกันได้ช่องทางไหนบ้างเนาะ อย่างแรกเลยก็คือเนาะเพศสัมพันธ์เนาะเพศสัมพันธ์ที่มีการสอดใส่ด้วยนะ เพศสัมพันธ์แบบภายนอก เพศสัมพันธ์แบบกอดจูบลูบไล้ก็ไม่ติด อย่างที่สองเนาะจากแม่ที่มีเชื้อ เอชไอวี สู่ลูกเท่านั้นเนาะเออแต่ถ้าแม่ที่ได้รับการรักษาแล้วกินยาแล้ว หรือแม่ที่อยู่ในการดูแลของแพทย์เนาะรับรองว่าลูกที่คลอดมาก็ไม่สามารถติดเชื้อ เอชไอวี ได้ค่ะ และช่องทางที่สามคือการรับเลือดโดยตรงเนาะอย่างเช่นการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันเนี่ยอันนี้แหละน่ากลัว ในการป้องกัน เอชไอวี เนาะแนะนำเลยว่า เอชไอวี เนาะไม่สามารถแพร่กันได้ค่ะ เอชไอวี เนาะสามารถแพร่กันได้อย่างที่บอกก็แค่สามช่องทางนั้นเท่านั้นเนาะอย่างที่สำคัญเลยนั่นคือเรื่องของการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีด้วยนะคะและถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์ครั้งไหนไม่สามารถใช้ถุงยางอนามัยได้หรือเกิดอุบัติเหตุถุงยางแตกถุงยางหลุดเรามียาฉุกเฉินที่ป้องกัน เอชไอวี เนาะรวมทั้งยาที่กินก่อนสัมผัสเชื้อด้วยไม่ได้มีแค่เฉพาะถุงยางอนามัยเนาะเรามารับเพรปรับเป๊ปกันได้ค่ะ